สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย FC พี่น้องสองฝั่งโขงที่ติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับพี่น้อง เวลาเที่ยงตรง ณ ประเทศแคนาดา ทักทายพี่น้องฝั่งไทย แล้วกะพี่น้องทางฝั่งลาว รวมทั้ง FC พี่น้องไทยลาวที่ติดตามอยู่ทั่วโลก บ่ว่าสิเป็นทางยุโรป แล้วกะทางอเมริกานะครับ พี่น้องครับ ก่อนอื่นอย่าลืมฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม แล้วกะคอมเมนต์เข้ามาครับพี่น้อง สิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ ฝากช่องยูทูบใหม่นำเด้อครับพี่น้องครับ ความจริงใน สปป.ลาวนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้อง สิมาอัปเดตนะครับ เนื่องจากว่า FC พี่น้องในช่องวิถีคนสองฝั่งโขง เพิ่นให้ตามเรื่องที่สาวที่ว่าไปโจมตีคำหล้า ลำละครนะครับ ในวงเพชรลำเพลินนะครับ ที่ออกมาด่า FC คำหล้านะครับ เป็น FC พี่น้องชาวไทยนะครับ ที่มาด่าคนไทยว่าโง่ แล้วก็คนที่สนับสนุนคำหล้า ลำสะออนนะครับ ก็เลยเป็นข่าวที่ลุกลามไปทั่วทางโซเชียลนะครับ ตามดราม่านะครับ ตามจิกตามด่ากันไปมานะครับ แต่คนที่ได้รับผลกระทบคือพี่น้องชาวไทยนะครับ ที่ไม่ได้เกี่ยวข้อง เพียงแต่สนับสนุนซัพพอร์ตด้วยน้ำใจที่มีนะครับ สนับสนุนน้องคำหล้า ลำละครนะครับ ก็โดนด่าไปด้วยนะครับ ล่าสุดนะครับ สาวมะลิคนนี้นะครับ ได้ออกมาขอโทษ FC พี่น้องคนไทยนะครับ ที่เหมารวมนะครับ ใช้คำที่หยาบคายแล้วก็ไม่สุภาพนะครับ เป็นคำที่ไม่เหมาะสมนะครับ มันก็เลยทำให้สังคมเนี่ย ทางโซเชียลเนี่ยก็ไม่ยอมทางสองฝั่งโขงนี่แหละครับ ต้องจี้ให้ออกมาขอโทษนะครับ ในสื่อสังคมออนไลน์นะครับ หรือว่าอยู่ในช่องของมะลิเองก็ปิดคอมเมนต์ไปนะครับ แล้วก็ล่าสุดนะครับ ตามที่ติดตามข่าวนะ FC ส่งมาให้ดูนะครับ ก็ได้ไปออกรายการนะครับ เสนอไปออกรายการในช่องของนุดาวสาวเมืองคงนะครับ ก็ขอโทษ FC พี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับ ที่ใช้คำพูดที่ด้วยอารมณ์นะครับ จริงๆ แล้วในเรื่องนี้นะครับ ถ้าไม่ออกมาใช้คำพูดหรือว่าคิดก่อนจะพูดนะครับ มันก็จะไม่มีปัญหาตั้งแต่เบื้องต้นนะครับ เพราะว่าเรื่องนุดาวนะครับ ที่นำเสนอไปนะครับ ก็เป็นยูทูบเบอร์อีกคนหนึ่งนะครับ ที่ทำตามหน้าที่เนาะนะครับ จุดเริ่มต้นมันอยู่ที่ว่ามะลิเนี่ยนะครับ เป็นคนสะหวันนะเขตนะครับ แล้วก็เป็นคนบ้านเดียวกันนะครับ แขวงเดียวจังหวัดเดียวกันกับคำหล้า ลำละครนะครับ ที่ไปออดิชั่น แล้วก็ได้เป็นนักร้องที่วงเพชรลำเพลินนะครับ แต่ไม่ได้เป็นอยู่ในสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เบื้องต้นเนี่ยคือมีปัญหาอะไรกันนะครับ น่าจะยกหูคุยกันนะครับ ไม่น่าจะใช้สื่อสังคมออนไลน์นะครับ มาโจมตีแล้วใช้คำพูดแบบขาดสตินะครับ ทำให้พี่น้องชาวไทยหลายๆ คนนะครับรู้สึกเคืองนะครับ แล้วก็ไม่พอใจกับคำพูดนะครับ การที่ออกมาขอโทษบางทีก็ขึ้นอยู่กับ FC นะครับ ว่าจะยกโทษให้หรือไม่ ตอนนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับ เพราะว่าบางคำพูดบางทีหลายยูทูบเบอร์หลายๆ ช่องครับ ก็นำเอาคำพูดนะครับ ไปเผยแพร่ต่อไปนะครับ ทำให้สังคมมีหลายกลุ่มนะครับ คนที่สนับสนุนให้อภัยไม่ให้อภัยนะครับ มันก็ยากนะครับผม คนในสื่อสังคมออนไลน์มันหลายกลุ่มนะฮะ ทีนี้ผมก็แค่อยากจะฝากถึง FC พี่น้องคนลาวทุกคนนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชม แล้วก็อยู่ในช่องวิถีคนสองฝั่งโขงนะครับ พี่น้องครับ การที่จะใช้คำพูดนะครับ ผ่านสื่อสังคมออนไลน์เนี่ยนะครับ เจตนาลึกๆของเรา เราต้องการสื่อถึงอะไรนะครับ ต้องการที่จะทำให้พี่น้องในสองฝั่งโขงเนี่ยนะครับ ได้รับผลกระทบดราม่ากันหรือไม่นะครับ ที่สำคัญนะครับ เลิกนะครับ เลิกมีอคติกับพี่น้องคนไทย บางทีเราจะเห็นน้ำใจ เห็นไหมครับ ในช่วงนี้สถานการณ์น้ำท่วมหนักใน สปป.ลาวนะครับ เกือบทั่วประเทศนะครับ แม้แต่จะประสบปัญหาเรื่องการเดินเอกสารในการที่จะเข้าไปช่วยเหลือนะครับ หลายมูลนิธินะครับในประเทศไทยเนี่ย เขาก็พยายามที่จะเข้าไปช่วยเหลือใน สปป.ลาวนะครับ ทั้งๆ ที่ทางโลกโซเชียลก็ดราม่านะครับ แต่น้ำใจพี่น้องคนไทยคือเขามองข้ามจุดนั้น เขาเห็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเนี่ยนะครับ ในอีกฝั่งหนึ่งที่มีภาษาวัฒนธรรมคล้ายกันนะครับ มันก็ยากที่จะตัดขาดกันได้นะครับ เห็นคนที่ตายไปต่อหน้าต่อตาเนี่ย คนที่รู้ภาษาวัฒนธรรมเหมือนกันเนี่ย มันก็ทำใจลำบากนะครับ เห็นไหมครับ มูลนิธิเมตตาธรรม เห็นไหม พยายามเดินเรื่องเอกสารที่จะเข้าไปช่วย ตอนนี้ลาวหนักมากนะครับผม หนักกว่าเขื่อนแตกใน สปป.ลาวอีกครั้ง ณ ตอนนั้นด้วยซ้ำ เพราะว่าตอนนี้หลายๆ เขื่อนใน สปป.ลาวเนี่ย เขื่อนมันล้นนะครับ ทางเจ้าหน้าที่รัฐนะครับ หรือว่าเขื่อนเขาก็ประกาศอยู่แล้วว่าเขาจะปล่อยน้ำ ทีนี้ผลกระทบมันก็จะตามมา ผมไม่มีอะไรนะครับ ผมแค่อยากฝากถึงนะครับ เจ้าหน้าที่ลาวทุกคน หรือแม้กระทั่งรัฐบาลคอมมิวนิสต์ลาวก็แล้วแต่นะครับ อย่าปฏิเสธน้ำใจพี่น้องคนไทยนะครับ เรื่องเอกสารเนี่ยนะครับ ทำอะไรก็ได้ให้มันง่ายมากที่สุดนะครับ ไม่ต้องไปผ่านหลายขั้นตอนให้มันยุ่งยาก ตอนนี้รัฐบาลน่าจะเอาชีวิตของประชาชนคนใน สปป.ลาวไว้ก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่าจะมีอคติความคิดที่ไม่ระหวาดระแวงคนไทยจะเข้ามา นอกเหนือทำเกินหน้าที่เหนือการช่วยเหลือ อาจจะมีนั่นมีนี่มาจับตานั่นนี่ พยายามตรวจสอบเอกสารให้ชัดเจน มันเป็นการที่ทำให้การช่วยเหลือมันล่าช้าลงไปนะครับ คนลาวเนี่ยถึงขั้นต้องส่งข้อความนะครับมาหามูลนิธิหรือนะครับองค์กรต่างๆในประเทศไทยนะครับด้วยตัวเอง โดยที่ไม่ได้ผ่านรัฐบาลด้วยซ้ำนะครับ นั่นคือเขาการขอชีวิตไง ขอความช่วยเหลือนะครับ แล้วกลุ่มคนลาวบางกลุ่มนะฮะพวกคอมมิวนิสต์ลาวบางกลุ่มนะครับที่มีอคติต่อไทยหมายถึงเจ้าหน้าที่รัฐบางคนนะครับ ที่มองไทย แบบไม่เป็นมิตรนะครับ ก็เลิกคิดได้แล้วนะครับ ว่าช่วงนี้นะครับเพื่อนร่วมชาติในประเทศของคุณเอง กำลังจะตายจากคุณไป เขากำลังเดือดร้อนกำลังลำบากที่สุดนะครับ การที่คุณจะมาแบ่งแยกมีอคติอย่างเงี้ยนะครับ มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรพี่น้องคนไทยเขาไม่ได้เดือดร้อนนะครับ เขาไม่ได้ลำบากนะครับ เขาเพียงแต่มีน้ำใจหยิบยื่นเข้าไปช่วยเหลือเฉยๆเขาไม่ได้ต้องการผลประโยชน์อะไรจากประเทศลาวหรือว่าสปปลาวเลยนะครับ มันในความคิดของคนไทยเขามองลาวเป็นประเทศเพื่อนบ้าน นะครับ ที่เคยอยู่ร่วมกันในสมัยก่อน ก่อนที่ฝรั่งเศสจะมาแบ่งไทยแบ่งลาว ฝั่งนู้นก็กลายเป็นคอมมิวนิสต์ทันที นะครับ ฝั่งนี้ก็นะครับ เป็นคนไทย นะครับ สัญชาติไทย เพราะการแบ่งแยกไม่ใช่ว่าประชาชนคนสองฝั่งอยากจะแยกกันนะครับ มันเป็นสมัยล่าอาณานิคมสมัยฝรั่งเศส นะครับ ไม่งั้นมันไม่แปลกหรอกครับพี่น้องไทยเราสองฝั่งโขงทำไมพูดจาภาษาวัฒนธรรมคล้ายกันต่อให้การปกครองระบอบการปกครองผู้นำพยายามแยก พยายามสอนตำราเรียนต่างๆ ให้เรามีความคิดที่ต่างกันไปคล้ายๆกับเกาหลีใต้กับเกาหลีเหนือนะครับ แต่คนในสองฝั่งโขงยังไงมันก็เข้าใจกันอยู่ดี นะครับ ผมอยากให้มองนะจุดนี้ในช่วงที่มันมีวิกฤตปัญหาแบบนี้นะครับ ไม่ใช่มองแต่เรื่องอดีตนะครับ ไม่งั้นเราก็จะไม่ก้าวข้ามความขัดแย้งหรือนะครับ ประเทศลาวก็จะไม่พัฒนานะครับ ตอนนี้ไทยเข้าไปถึงไหนแล้ว ทุกคนก็ทราบนะครับ ประเทศไทยไม่ได้อยู่ที่เดิมนะครับ เดินหน้าพัฒนาอยู่เรื่อย หลายประเทศในอาเซียนนะครับ ที่มองไทย ก็เรื่องเศรษฐกิจนะครับ ก็แซงหลายประเทศในอาเซียน นะครับ ปัญหา ค่าเงินนะครับ สินค้าการท่องเที่ยวนะครับ ทุกอย่างไทยก็ครบเครื่องหมดเลย นะครับ ประเทศเพื่อนบ้านอย่างเขมรหรือคอมมิวนิสต์ลาวหรือประเทศอื่นนะครับ ที่มองไทยมีอคติต่อไทยนะครับ ไม่มีอะไรมากครับ แค่อิจฉาไทย นะครับ พยายามที่จะดึงไทยอย่างเช่นเวียดนามอย่างเงี้ยครับ การท่องเที่ยวเรื่องเศรษฐกิจการท่องเที่ยวพยายามที่จะแซงไทย พยายามที่จะตามไทยให้ทันนะครับ พยายามทุกวิถีทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าก็เช่นกันนะครับ ส่งออกไปต่างประเทศนะครับ ก็พยายามอย่างเช่นข้าวอย่างเงี้ยนะครับ หรือทุเรียนอย่างเงี้ยนะครับ ทุกอย่างผลไม้ไทยก็ครบเครื่อง เพราะฉะนั้นคือเรามองเราเอาความเป็นจริงนะครับ มาคุยกันว่า ไม่มีความจำเป็นนะครับ ประเทศไหนที่พัฒนาเจริญนะครับ เราพร้อมที่จะยอมเดินตาม แล้วก็เรียนรู้นะครับ ไม่ใช่ว่าศักดิ์ศรียอมเสียเปรียบ ถ้าเดินตามไทยเคยว่าไทยไว้เยอะแยะมากมายในสมัยอดีต สยามอย่างงู้นสยามอย่างนี้ ถ้าจะตามเขา ถ้าจะทำเหมือนเขาก็กลัวเสียเปรียบเสียศักดิ์ศรีนะครับ มองข้ามจุดนั้นไปเถอะครับ ไม่งั้นเราก็จะอดตายนะครับ โอเคครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ นะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมในช่องวิถีคนสองฝั่งโขงครับ พี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาครับพี่น้อง สิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ นะครับ สวัสดีครับ สบายดี